น้องแตงโมเนี่ยก่อนจะโผล่พ้นน้ำที่วัดค้างคาวเนี่ยนะครับก่อนจะโผล่พ้นน้ำที่วัดค้างคาวเนี่ยปกติเนี่ยมันตั้งสามสิบเก้าชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะโผล่ปกติมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงมันต้องโผล่แล้วถูกป่ะถ้าไม่ได้ไม่ไม่ได้โดนอะไรเหนี่ยวรั้งเอาไว้ตรงขาหรือตรงอะไรอ่ะหรือไม่มีอะไรถ่วงน้ำหนักไว้อ่ะพี่คาดการณ์ว่าต้องมีการถ่วงน้ำหนักที่ยี่สิบสองเนี่ยยี่สิบสองอีกประมาณสักสิบเอ็ดวันด้วยกัน นะครับเพื่อนแตงโมที่เรียนปริญญาตรีด้วยกันนะครับ นำโดย น้องแป๊ะซะนะครับอายุห่างกับพี่เต้สัก สามสี่ ปีด้วยกัน ก็เชิญพี่ไปร่วมงานทำบุญแตงโมครบสามปีเนี่ย กับ นักศึกษาอดีตนักศึกษาชั้นปริญญาตรีของแตงโมจบมาที่น่าจะเป็นวัดภาษีเจริญนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเจอน้องแปะซะเมื่อวันอาทิตย์มาอัดรายการด้วยกันน้องก็มาให้กำลังใจ นะครับ มาให้กำลังใจ สวัสดีน้องรถถังรถเมย์นะครับ เตือนภัยเจอกระเป๋าเจอถุงในห้องน้ำระวังอย่าหยิบนะครับเออวันนี้ ผมไปดูข่าวมาเนี่ยมีการอะไรนะ ผู้หญิงผมทองถูกฆาตกรรมอยู่ใน กระเป๋าเดินทางนะครับอยู่ในกระเป๋าเดินทางแล้วก็มีลูกดัมเบลสองแผ่นนะครับถ่วงเอาไว้ นะครับถ่วงเอาไว้ มันเกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบแล้วนะครับการแบบฆ่าถ่วงน้ำแต่อันเนี้ยมันถ่วงใส่ในกระเป๋านะครับใส่ในกระเป๋าตั้งสิบห้าวันเนี่ยกว่าจะเจอ แสดงว่าจมน้ำนานนะครับ เพราะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยน้ำหนักประมาณสักสี่สิบห้ากิโลใช่ไหม สี่สิบห้ากิโลตัวไม่ใหญ่มากนะครับนอนขดเพราะโดนถูกฆ่าตายอยู่ในกระเป๋าแล้วใส่ลูกดัมเบลประมาณยี่สิบ ถ้าส่งใส่ลูกดัมเบลยี่สิบผู้หญิงน้ำหนักประมาณสี่สิบห้าเนี่ย มันเอาง่ายๆเนี่ยพอพอมันขึ้นอืดเนี่ยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย คือความความหนาแน่นของตัวคนเนี่ยมันจะเท่าน้อยกว่าน้ำละเมื่อน้อยกว่าน้ำมันจะ มันจะมันจะลอยขึ้นมานะครับเพราะเนื่องจากว่ามันแทนที่ด้วย ด้วยอะไรด้วยอากาศนะฮะด้วยอากาศนะครับแทนที่ด้วยอากาศสวัสดีน้องซาร่านึกว่าไม่มาแล้วนะครับแทนด้วยอากาศแล้วเผอิญว่าไอแรงพยุงตัวขึ้นเนี่ยมันน้ำหนักมากกว่ายี่สิบกิโล อ่ารู้สึกว่าแผ่นละห้ากิโลแผ่นละสิบกิโลเนาะ มันมันแรงพยุงไม่พอมันก็เลยทำให้โผล่ขึ้นมาผิวน้ำเพราะฉะนั้นการถ่วงเนี่ยมันจะต้องถ่วงมากกว่าน้ำหนักตัวนะครับ บอกว่าพี่ดาวลีวิรุธรัชพงษ์อยากพี่เต้ร่วมมือก็ร่วมมือไงร่วมมือเนี่ยก็ให้ไปเป็นพยาน DSI ผมก็ไปมาแล้วเนี่ย นะครับอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราร่วมมืออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนเนี้ย พี่เต้เนี่ย ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรไปให้ที่ DSI เพิ่มเติมเพราะให้ไปหมดแล้วนะครับให้จนหมดกระเป๋าหมดแล้วนะครับคุณกิติกรไอ้คุณอะไรกิติกิติคำอะไรเนี่ยบอกหยุดเถอะหยุดเถอะ หยุดเถอะ พี่ไม่ใช่องคุลีมานนะจะได้หยุดเถอะนะฮะองคุลีมาน สมัยเรียนพี่เต้เคยมีเรื่องไหมก็ ถ้าก็มีเรื่องบ่อยอยู่นะมีเรื่องบ่อยอยู่แต่พอปริญญาตรีก็มีเพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นคนเคลียร์ละ ข่าวว่าผู้หญิงโดนฆ่ายัดใส่กระเป๋าเห็นอยู่ยังยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะฮะตอนนี้เช็คได้อย่างเดียวคือเช็คนมที่ไปทำมาว่าตรงเป็นซิลิโคนของประเทศไหนนะครับแต่ยังไม่รู้รู้ลายนิ้วมือตรวจ ดี เอ็น เอ ไปเปรียบเทียบกับคนหายก็ยังไม่รู้ว่าใครนะครับก็ยังไม่รู้ว่าใครนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติอะแต่วงจรปิดเนี่ยเขาเขายังพอดูได้นะเห็นรถผ่านเข้ามาในโครงการสนามกอล์ฟสักโครงการหนึ่งแต่ก็อย่าเพิ่งไปบอกเขานะว่าไอ้รถสองคันที่เข้ามาเป็นรถผู้ก่อเหตุต้องให้เรียกคำว่าถามก่อนว่าตกลงมันมันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไงเพราะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เขาไม่เกี่ยวด้วย นะครับ พี่เต้ขอสอบถามบอยสงสัยว่าน้องแตงโมสงสงอะไรอ่ะสงสัยเหมือนโดน อะไรถ่วงทับเหรอครับ คือประเด็นพี่เนี่ย พี่สันนิษฐานแล้วกันนะพี่สันนิษฐานแล้วกันนะครับแต่พี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ พี่สันสันนิษฐานว่า น้องแตงโมเนี่ยก่อนจะโผล่พ้นน้ำที่วัดค้างคาวเนี่ยนะครับ ก่อนจะโผล่พ้นน้ำที่วัดค้างคาวเนี่ยปกติเนี่ยมันตั้งสามสิบเก้าชั่วโมงฮะกว่าจะโผล่ ปกติมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงมันต้องโผล่แล้วถูกป่ะถ้าไม่ได้ไม่ไม่ได้โดนอะไรเหนี่ยวรั้งเอาไว้ตรงขาหรือตรงอะไรอ่ะหรือไม่มีอะไรถ่วงน้ำหนักไว้อ่ะ พี่คาดการณ์ว่าต้องมีการถ่วงน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ลักษณะของดัมเบลเนี่ย ไอ้ดัมเบลยี่สิบกิโลเนี่ยมันถ่วง แต่มันถ่วงเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนักน้อยกว่าคน น้องแตงโมน้ำหนักสี่สิบเจ็ด ผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่แบบ โดนถ่วงเอาไว้อะเอาเชือกเชือกพันไม่ต้องรีบอะรีบทำอะรีบทำก็อาจจะเชือกพันไม่แน่นผูกกับดัมเบลเผลอๆเนี่ยต้องฝาก DSI ไปตรวจสอบที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยตรงหน้าวัดค้างคาวเผื่อมีดัมเบลนะฮะลูกดัมเบลลูกละยี่สิบกิโลถ่วงเอาไว้หรือเปล่าใต้น้ำนะครับ อ่าไปดูด้วยเพราะว่าเห็นวันนั้น DSI จะมีการสแกนใต้ใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับสแกนใต้ใต้แม่น้ำเจ้าพระยาโดยใช้โดรนดำน้ำไปนะครับสแกนหมดเลยนะฮะประมาณสักแสนกว่าตารางเมตรนะครับ ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ศพพี่แตงโม อะไรเล็บหักเออไม่แน่นะ ไม่แน่นะ อาจจะแบบเป็นตะกายตะกายตะกายอะไรสักอย่างก่อนตายนะครับ อ๋อวันนี้ดูป๋าวันป๋าวันแกก็อธิบายชัดเจนนะนะครับความจริงเรื่องนี้พี่พี่ทราบอยู่แล้วนะครับพี่ทราบอยู่แล้วว่า น้องแตงโมเนี่ยนะครับ ถูก ถูกพวกอะไรพวกมิจฉาชีพเนี่ยเพราะโดยส่วนใหญ่ดาราเนี่ยจะถูกพวกมิจฉาชีพเนี่ยแบล็กเมย์นะครับแบล็กเมย์ นะฮะ ก็แบล็กเมย์กันเยอะพวกอะไรนะ ขายกางเกงใน ยังไม่ซักขายเสื้อในยังไม่ซักพวกเนี้ยช่วงโควิดเนี่ยก็ทำกันหลายคนนะฮะทำกันแบบเปิดเผยบ้างลับๆบ้างนะครับพอไปส่งให้พวกผู้ชายโรคจิตพอมันขอเสื้อในได้ต่อไปมันก็ขอกางเกงในพอมันขอกางเกงในได้มันก็ขอ ขอขอขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอขอขนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขอดูนู่นดูนี่แล้วก็ คือเอาง่ายๆมันลามปามอ่ะนะฮะมันลามปามพอหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็แบล็กเมย์บอกว่าเฮ้ย ถ้าไม่ให้นะเดี๋ยวจะไปเปิดเผยนู่นนี่นั่นนะฮะ คือสมมติถ้าเป็นผู้หญิงหัวอ่อนเนี่ยเสร็จนะครับเป็นผู้หญิงหัวอ่อนเสร็จแต่ถ้าเป็นผู้หญิงหัวแข็งบอกมึงอยากประจานก็ประจานไปกูไม่กลัวอย่างเงี้ยนะครับ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยคือคือพี่ก็เคยถูกร้องเรียนนะจากผู้หญิงนะครับว่าถูกผู้ชายข่มขืนนะครับพี่ก็มาตรวจสอบข้อร้องเรียนนะครับตรวจไปตรวจมาปรากฏว่า สมยอมนะฮะสมยอมนะฮะอยากไปได้สามีชาวบ้านเขานะครับก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะฮะ ผมพี่ก็ถามว่าตกลงเนี่ย สมมติถ้าเขามาแต่งงานกับเราเนี่ยมันจะข่มขืนไหมอ๋อไม่ข่มขืน แต่ถ้าไม่แต่งข่มขืน โอ้ยปวดหัวนะฮะปวดหัว น้องเต้พี่ว่าน้องถูกปิดปากน้องไหนเอ่ย น้องคนไหนถูกปิดปากนะฮะน้องน้องน้องคดีไหนต้องถามคดีที่อยู่ใน กระเป๋าเดินทางหรือคดีแตงโม แอนนาเหรอก็ต้องไปถามแอนนาเนี่ยพี่ไม่ใช่แอนนานะครับ ฮะ อันนี้ก็ถามถึงแอนนาแอนนาก็ถามถึงแอนนาเพื่อนแตงโม โรคจิตมากขอกางเกงในผู้หญิงไปดม <laughs> ไม่รู้เห็นเห็นเห็นเขาให้ตัวแล้วตัวสามพันมั้งสามพันหรือสามเป็นหมื่นน่ะไม่รู้ให้เท่าไหร่อ่ะราคา ให้ราคาแพงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงมาไลฟ์สดนะฮะไลฟ์ TikTok นะครับช่วงโควิดเนี่ยมาขายกางเกงในกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะขายได้ราคาแพงๆกันก็ ก็ <laughs> มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่ยังไม่เคย ไปขอซื้อกางเกงในไข่ดมเลยนะฮะ ไม่เคยจริงๆนะ
ไม่มีตังค์
หนึ่งมันเหม็นนะครับสอง
ไม่มีตังค์
สองไม่มีตังค์นะฮะเปลืองนะฮะเปลืองนะฮะเปลืองมากนะครับไม่เคยนะครับ